ที่จริงแล้ว การรอรูปแล้วก็ไว้เป็นที่ระลึกไว้ที่บูชา เป็นที่มั่นใจในการทำความดีเหรียญก็ใช่นะ
ครับ
เหรียญก็ใช่เหรียญนี่ก็เป็นพระพุทธรูปที่ติดไว้กับตัวนั่นไว้เป็นที่ระลึก
ครับ
เวลาใจจะโกรธคิดว่าเรามีรูปพระเจ้าอย่าโกรธ อย่าโลภอย่าโลภอย่าหลงอย่าทำความไม่ดีให้ทำความดีเป็นที่ระลึก
ครับ ครับ
อันนี้คือเป็นคุณโดยแท้ ส่วนการที่จะรอเกิดความศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยนั้น ต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเรา
ครับ แล้วที่วัดอย่างนี้คือจะไป ขอทางวัดที่ตามขึ้นปฏิบัติธรรมก็ได้ใช่ไหมครับหลวงปู่ไปเป็นผ้าขาวใช่ไหม
ได้ ได้
มีข้อวินัยอย่างไรบ้างไหมครับ
ไปถึงแล้วก็รู้เอง รู้เอง ที่จริงคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ไม่ยาก ถึงจะมีที่เรียกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ ยอดของหัวใจพระธรรม ไม่กี่ประโยคเลย
ครับ
สัพพปาปัสสะอักรนังขอท่านทั้งหลายอย่าทำบาป
ครับ
กุศลสูปสัมปทาขอท่านทั้งหลายจงทำบุญ สร้างกุศลในความดี
ครับ
สัจจิตตปริโยทปนังขอท่านทั้งหลายรักษาจิตของตนให้ผ่องแผ้ว อย่าให้มีความโลภความโกรธความหลงนี่คือยอดธรรมของพระเจ้า พระธรรม 84,000 พระธรรมฐานย่ออยู่เท่านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราศึกษาเรื่องเหล่านี้เท่านี้และเอาไปปฏิบัติทำอย่างไรให้จิตใจของเราผ่องแผ้ว อย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงหาทางเรียกว่าภาวนาให้ใจของเราผ่องแผ้วได้นั่นเข้าถึงพระพุทธเจ้านั่นเข้าถึงพระธรรมของเรา เป็นของดีที่สุดเลยแล้วก็จะทำให้จิตใจแช่มชื่นเบิกบานสงบร่มเย็น จิตใจที่สงบจากคำสอนของพระธรรมนั้นชื่อว่าพระพุทธเจ้าอยู่กับเรา
ครับ
เพราะว่าส่วนมากเรา คนไทยก็ตามชาติอื่นก็ตาม <coughs> จะมีแต่การระบบแบบสวดมนต์
ครับ
สวดมนต์สวดได้คล่องสวดได้จำได้นั้น แต่ว่าแปลก็ไม่เป็นแล้วก็ไม่สามารถจะน้อมเอามาปฏิบัติได้ เพียงแต่ สวดไปสวดไปสวดอบุญ
ครับ
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่แต่ว่า ไม่ล้ำเลิศหรือศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับเอามาปฏิบัติ เหมือนกับว่า อุปมาเหมือนว่า เราปลูกมะม่วงไว้ มันเกิดมาใหม่เป็นดอกเป็นลูกเล็ก แล้วก็โตขึ้นมันยังเปรี้ยว
ครับ
พอมันแก่มากขึ้นมันก็เริ่มแก่ก็สุก พอสุกแล้วมันก็เริ่มมันเริ่มหวาน
ครับ
ถ้ามันสุกงอมขึ้นทั้งลูก สุกหมดแล้วมันก็มีหวานมาก มันก็มีหวานมาก ใครได้ลิ้มรสก็มักจะพึงพอใจ พร้อมด้วย มีราคาดีเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราจะสวดและไม่ปฏิบัติก็เหมือนกับมองเห็นมะม่วงดิบบนต้น ถึงเอามาลิ้มรสก็เปรี้ยว
ครับ
ฝาด ถ้าหากว่าสุกแล้วเอามาบริโภคก็จะหวานมีคุณประโยชน์ เหมือนกับการปฏิบัติธรรม